แม่มาถึงว่าแม่นั่งหน้าบ้านไอ้หนุ่มมาได้ไงหนีมาหนีมาแม่หนีหลบก่อนหลบก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ปั่นแม่อีก
ปั่นแม่เข้าไปอีกร้องไห้
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
แม่ก็เลยไม่เตะไข่ใบหนึ่งกูก็ไม่ยอมกูถือว่ามันเป็นของเขามันไม่เป็นของมึงมึงจะมาเอา
เออ มันไม่สมควรอ่ะ
ไม่สมควรน่ะครับป่ะตอนนี้แม่ก็เลยจับเราไปนอนกลางพวกไอ้ลงไอ้หลังก็เดินมาเฮ้ยมีเรื่องอะไรเอาเปล่าจะเฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวจัดการเองเราก็จะเล่นแม่งคนเดียว
อืม แล้วเล่นไหม
เล่นเป็นคนเดียว
เล่นยังไงไปทำอะไรเขา
ก็เหมือนเดิมต่อยตบเหมือนเดิมใช่ป่ะธรรมดา
อืม อ๋อหลังจากที่ออกจากหมอมาแล้วนะ
ใช่ครับมันก็ยอมก็โอเคก็ต้องยอมครับบอกก็ยอดขาย
อืม แล้วเราก็ไปนอนกลางหนาม
นอนกลางหนามตากแดดเหมือนเดิมตากแดดคือจะอาบแดด
อืม
<laughs> คือที่ของกู
เออทั้งที่กำลังป่วยด้วยนะ
ใช่กำลังป่วยด้วยไปทีบีด้วยตอนนั้นเป็นทีบีด้วยมาได้ภัยก็ที่ย้ายไปธัญญาปรับเป็นนักชั้นโทษชั้นกลางเลย
อืม อืม อืมพัดชั้นได้แบบอัตโนมัติเลย
พระชั้นเลย พระชั้นเลยก็เลยโชคดีไป
ครับ อืม
ไปได้ภัยมา9 เดือนรอบนี้เลยก็เลยปล่อยมาก่อน9 เดือนโอ้โห
ครับ อ๋อแล้วก็ปล่อยเลย
ปล่อยเลยรอบมาก็เลยมาทำงานอย่างที่บอก
ครับก็เท่ากับว่ารอบนี้ก็ปล่อยที่เรือนจำ
ปล่อยธัญญะปล่อยมาแบบไม่ให้ใครรู้เลยนะปี52
ไม่บอกใครเลยเก็บตัวเงียบ
ไม่บอกแม่ด้วยปล่อยมากลับมาบ้านแก้ฟอร์มเขาว่าเราหนีมา
ฮะ ก็เอาง่ายๆไม่มีใครไปรับเลย
ไม่มีเลยกะเซอร์ไพรส์แม่ไงเดินกลับมาบ้านเฮียทางบ้านกูเฮียอะไรที่หมาเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยเฮียทางเข้าบ้านมันที่หมามันเยอะจังวะแปลกไง
ครับ
เจอที่โล่งๆมันเจอที่แคบใช่ป่ะแม่มาถึงว่าแม่นั่งหน้าบ้านไอ้หนุ่มมาได้ไงหนีมาหนีมาแม่หนีหลบก่อนหลบก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ปั่นแม่อีก
ปั่นแม่เข้าไปอีกร้องไห้ <laughs> ปั่นพ่อเขาร้องไห้ใหญ่เลยนึกว่าเราหนีมาบอกเปล่าปล่อยมาแล้วไม่ยอมบอกโอ้โหกอดใหญ่ดีใจลูกชายคนเล็กกลับบ้าน
เออ อืม ก็ออกมารอบนี้ก็เท่ากับรอบสุดท้ายรอบล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดเลยครับล่าสุด
ตอนที่ตี๋หนุ่มกลับตัวกลับใจที่แบบว่าไม่ได้กลับมาในเส้นทางเดิมๆสายดำหรือเข้าไปในวงจรเดิมๆคิดมาตั้งแต่ตอนที่เราก่อนจะปล่อยหรือว่าออกมาแล้วถึงจะคิด
ออกมาแล้วถึงคิดออกมาแล้วถึงจะคิด
ที่จะไม่เอาแล้ว ใกล้จะปล่อยเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดอะไรกับชีวิต
ไม่คิดอะไรให้ปล่อยมาก่อนแล้วค่อยว่ากันว่ากูเอาไงต่อไปกับชีวิตเพราะเราตัวคนเดียวยังไม่มีเมียพอปล่อยมาก็อยากจะโดนก่อนอยากโดนนี่ก่อนแรกๆปล่อยมาทุกคน
อยากจะโดน
เที่ยว
เที่ยว
ต้องเที่ยวก่อนไหมทุกคน
อยากจะเปิดซิงตัวเองก่อน
น่ ตอนนั้นไม่มีเมียเนี่ยใช่ไหมปล่อยมาถึงปุ๊บเพื่อนก็โทรมาเลยเฮ้ยกูบอกว่ากูขอแบบนี้ได้ไหมกูอยากไปอาบกูอยากไปอาบอ่ะพูดง่ายๆเลยอ่ะ
เออ อยากลงอ่าง
กูอยากอาบอ่ะกูอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงใช่ป่ะกูไม่เคยไปเลยใช่ป่ะแล้วก็โอเคไปหน้าก็พาไปถึงปึ้มมาเผด็จศึกใช่ป่ะจบไปงานนั้นใช่ป่ะก็รอเราคนเดียวคือคนเราอ่ะเราไม่เคยเราอยากลองแค่นั้นเองใช่ป่ะตอนนั้นเรายังไม่มีเมียเราก็ทำได้ใช่ป่ะแต่ตอนนี้มีเมียแล้วก็อย่าไปทำนะไม่ดี
อืม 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 ครับ อืม อืม <laughs> บอกไว้ก่อน
<laughs> บอกไว้ก่อน <laughs> ชีวิตมันก็เริ่มหันเหมาแล้วตอนนี้พอปล่อยมาเนี่ยเรามาย้อนสอนดูตัวเองเนี่ยเราเกย์จริงเราเหี้ยจริงแต่เรามีคุณธรรมในที่ว่าเราไม่เคยลุมคนส่วนมากเลยไปเดี่ยว
ตี๋หนุ่มก็จะบอกว่าตัวกูเปล่า
ตัวตัวหรือไม่ก็
ไฟกูเลยอืม
มียืนข้างหลังคนหนึ่งพอข้างหลังให้กันไว้ข้างหน้าใครมาเสียบกูข้างหลังแค่นั้นเองแล้วเราจะชอบแบบนี้นิสัยเราไปแบบโกรุ่นเก่าอ่ะ
อืม อ่าฮะ อืม ครับ อ่า
เรามีเรื่องอาจจะน้อยปึ้มที่นะเขาก็แบบนี้เหมือนกันเขาหลุดอันนี้ลืมเล่าไปขอเล่าย้อนนะย้อนได้ไหม
อ่า อ่าได้เหตุเกิดที่แดนห้า
แดนห้าเฉยฉิม
อืม
นักกล้ามตัวเลอเลยอู้ใหญ่มากสักเต็มตัวเลยมาจากอยุธยาเขาก็นั่งสักให้เด็กในบ้านเรานะเราก็ปูนเหมือนเดิม
อืม อืม เหตุเกิดที่บนห้องหรือ
บนห้องเราก็ปูนอยู่หลังห้องใช่ป่ะเราก็ด้วยความที่ว่าเมาอีกแหละ
บนห้อง อืม
หลุดอีกแหละใช่ป่ะ
ก็ถึงบอกไงว่าตี๋หนุ่มเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเข้าร่างกายหรือไม่มีอะไรระเหยเข้าไปนะตี๋หนุ่มเป็นคนที่ดีมาก <laughs> เข้าใจยังเป็นคนที่น่าคบมากๆน่านับถือมากๆก็เนี่ยนี่
ทำไมวะเนี่ย ทำไมวะเนี่ย คนอื่นบอกกูกูไม่เชื่อตัวกูเองนะ
ใช่
จริงเหรอไม่จริงหรอกมั้งกูไม่จริงนะ
มันร่างสองมานี่คือไม่น่าอยู่ใกล้เลย
เหรอกูก็ไม่รู้นะกูก็หลุดอ่ะกูก็บอกว่าเลิกแทงเลยเฮ้ยเขาอะไรหนุ่มอะไรของหนุ่มเนี่ยใช่ป่ะแทงให้เด็กในบ้านหนุ่มด้วยนะกูไม่รู้มึงเลิกแทงเลยเอาไงกูก็ล่ะท้าเขาเฉย
อืม เขานักกล้ามด้วยอืม
แล้วกล้ามด้วยเขาบอกเอ้าก็แล้วแต่หนุ่มไงก็ได้เอางี้เลยกูโยนแปรงเลยหยิบแปรงเลยปึ๊บโยนเลยให้เขาอันนึงเราอันนึง
อืม อืม มาละ 2499เข้าสิง
มาเลย สายกลางเคลียร์
อ่า
ทุกมึงไม่ต้องเสือกกูเองโยนแปรงฟ้าแปรงไม่ได้ฝนไอ้สัส <laughs> แล้วกูจะแทงยังไง
เออเออแต่ตอนนั้นเมาไงเออก็คือโยนนะได้อันคนละเล่มแล้ว
แปรงกูไม่ได้ฝน เมาอ่ะ โยนก่อนแล้วอ่ะไม่ได้ฝนแทงไงว่าเขาบอกมวยก็ได้หนุ่มโอเคพี่ตายเลยมวยเราก็สาดเลยเขาตัวใหญ่เราได้เปรียบที่ตัวเล็กเขาต่อยข้อมเราปิดตรงนี้ได้
อืม
ต่อยเราปิดเราทิ่มทีเดียวเลย
เออ
ปิดแล้วเราทิ่มเลยต้มโดนเราไปหมัดเดียวเข้านี่แตก
เออ แล้วเราไม่โดน
เราไม่โดนโดนเราไปทีเดียว
อืม
ปากแตกเลยถึงก็ยอมเลยครับปุ๊บหนุ่มพอผมยอมใจหนุ่มว่ะเขาบอกอะไรพี่ยอมว่ะเด็กในบ้านหนุ่มตั้งเยอะแต่หนุ่มไม่ให้ใครลุมเลยหนุ่มที่หลังหนุ่มออกมาข้างนอกนะหนุ่มมาหาผมเลยตลิ่งชันมาหาผมได้เลยเฉยฉิมเขาซึ้งใจผมเลยตั้งแต่งานนั้นน่ะเพราะผมไม่ลุมเขา
อืม ครับ เออ อืม
ช้ามาเนี่ยทุกคนโอเอ็กมาหมดจบจบจบไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทไปได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่หรือ Line @โค้กซีโร่สตอรี่และสำหรับใครอยากเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ อาจจะออกมารอบนี้จุดเปลี่ยนความคิดพี่มายังไงออกมาเราอยู่ในสภาพแวดล้อมเหมือนเดิมเพื่อนฝูงเราก็เหมือนเดิมๆยับยั้งตัวเองยังไงถึงแบบว่าเลิกขาด
ใช่ ใช่ อาจจะเป็นเพราะพี่สาวนะพี่สาวพาไปฝากงานแล้วเราก็ได้ความคิดมาว่าที่เขาบอกว่ายกหนึ่งแพ้แล้วเหรอยัง สู้แค่ยกเดียวเองยอมแพ้แล้วกูเลยต้องสู้ไง
อืม
เพราะเหมือนคนดูถูกกูไม่ยอมจนสู้มาถึงทุกวันนี้เถ้าแก่เขาดีเขาโอเคกับเราทุกอย่างด้วยความที่ว่าเราอยู่กับพี่นิวัฒน์ด้วยนะเดี๋ยวเปิดฝาท่อออกมาขัดใต้ฝาท่อแล้วก็ปิดไปเหมือนเดิม
ครับ อืม อืม อ่าฮะ
ขุดปูนเจาะเอาขยะทิ้งแล้วก็กลบไปเหมือนเดิมเพื่ออะไรกูถามมึงหน่อยเลยเพื่ออะไร
อืม อืม เพื่อให้เรามีอะไรทำไม่ต้องเครียดฟุ้งซ่าน
มัน ก็เรียนกันกล่าวขยันขึ้นมาไง
แต่ไอ้เนี่ยไอ้งัดฝาท่อมาและขัดข้างล่างเนี่ยมันคือมันไม่มันเพื่อ
งัดฝาท่อมาแล้วขัดอ่ะ ผู้ใหญ่เข้า เปิดฝาท่อออกมาแมลงสาบก็เต็มเลยสัตว์ให้กูขัดใต้ฝาท่อแล้วก็ปิดเนี่ยเพื่ออะไรผู้ใหญ่จะมาเปิดฝาท่อดูเหรอ
ในแง่ดีแล้วคือหางานให้เราไม่ให้เราคิดมากฟุ้งซ่าน
ใช่ใช่ใช่เขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเขาเป็นส่วนหนึ่งเลยนะที่ทำให้ผมออกมาเนี่ยปุ๊บผมก็โซ่ตึงมาเลยไงทำงานเลยไงไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาไงใช่ป่ะพอโซ่ตึงปุ๊บทำงานปุ๊บพอมาเจอเพื่อนก็อาจจะมีมั่งนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ป่าปลายไม่เยอะแยะอะไรเงี้ยใช่ป่ะก็เริ่มมาทำงานเริ่มทำงานเริ่มเรียนรู้จากรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย
ยอด อืม อ่า อ่าฮะ อืม ครับ อืม
จากไม่ชอบก็ชอบเลยอะไรเงี้ยจากไม่ชอบเนี่ยกลายเป็นช่างเลยกลายเป็นช่างมาปุ๊บ
อืม อืม ตอนแรกก็ทำอยู่กับเขาเป็นลูกจ้างเขา
ทำอยู่เขา ครั้งแรกไปขายน้อยลูกค้าที่บอกว่าขายไปปึ้งมีคันนึงนะ
ครับ
ผมขายฝาครอบสเตอร์โซนิกผมจำแม่นเลยผมขายเข้าลูกค้าก็บอกนะน้องขายเข้านะออกพี่อย่าเถียงดิ
อ่า
ผมช่างพี่จะมาเถียงอะไรอ่ะ
อืม อ่า
ดันเข้าไปเลยตุ๊บมันไงเขาบอกแล้วว่าออกปะโถไอสัตว์เปิดออกมาแข็งแตก
อืม
<laughs>
โอ้
แข็งแรงแตกเลยเว้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเขาบอกน้องมึงมาทำงานใช่ไหมบอกใช่ครับพี่
อืม
ไม่เป็นไรคนทำงานด้วยกันใช่ป่ะพี่เห็นแล้วสงสารไม่อยากบอกเฮียช่างมันช่างมันใส่ตัวล่างตัวเดียวพอ
เออ อืม
<laughs> ตัวบนไม่ต้องใส่
โอ้โหเออลูกค้าดีเออ
เจอคนดีไปไงครับว่าคือการปรับตัวของเราอ่ะมันลำบากการที่เราอยู่ข้างนอกกับข้างในอ่ะมันไม่เหมือนกันเรามาเจอข้างนอกเนี่ยเราต้องปรับตัวให้ได้
อืม อืม อืม
ต้องรับสภาพให้ได้การขึ้นรถเมล์การกินการอยู่กับสังคมในที่ไม่ใช่กลุ่มหมู่มากเยอะกว่าข้างในเราต้องปรับตัวให้ได้
ครับ อืม นะฮะ
มันยากนะ
โลกกว้างกับกรอบสี่เหลี่ยมมันต่างกันมาก
มันโลกมันยากมากนะ
อืม
ที่ว่ามึงมาเจอคนนึงนี่แม่งแบบว่าเคยเจอมึงข้างในโอ้พี่นี่แม่งเฟี้ยวนี่ว่า
อืม
แต่แม่งมาอยู่นี่ล้างรถเย็ดเก้นั่งขัดสีอย่างงี้ไขรถเหงื่อแตกพากอะไรเงี้ยครับป่ะมันก็มีความคิดขึ้นมาเหมือนกันในวูบหนึ่งในสมองนะที่จะทำให้เราออกนะกูไม่เอาเลยสัตว์กูไม่ทำดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยกู
อ่า อืม อืม อ่า ในความที่เราเคยมีอีโก้อยู่ข้างในเป็นแบบไหนเราอยู่ระดับไหนอะไรยังไงเราไม่มีใครมาเคยมาสั่งเราเราไม่เคยอยู่ใต้อำนาจใคร
ใช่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  ใช่แม่งมีความคิดกันนี้มาว่า
นั่นแหละถึงบอกว่าการที่ชนะตรงนี้คือตี๋หนุ่มทำได้ยังไง
ก็ทำได้ก็เพราะว่าลูกเมียครับอันดับแรกเลยคือครอบครัว10 กว่าปีที่ผมติดมานะพ่อกับแม่ผมไปเยี่ยมผมตลอดนะทุกอาทิตย์
ใช่
ต้องชื่อผมมีแตกตลอดแล้วมีใครอ่ะไม่มีใครแล้วนอกจากพ่อแม่ปล่อยมารอบนี้ผมเลยโฟกัสที่เรื่องครอบครัวก่อนอันดับหนึ่งแล้วก็เรื่องเมียลูกเมียของอันดับสอง
อืม อืม
ครอบครัวต้องมาพี่น้องผมต้องมาก่อนอันดับหนึ่งแล้วเพื่อนค่อยมาอันดับสามผมจะต้องโฟกัสตรงนี้ก่อนมันจะทำให้ผมอ่ะเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้เพราะแต่ก่อนนั้นผมเอาเพื่อนเพื่อนมากมาไปอันดับหนึ่งแต่เพื่อนอ่ะผมมีวงเล็บสำหรับคนนี้วงเล็บนะเว้ยคนนี้วงเล็บเว้ยว่าคนนี้เปิดวงเล็บเปิดไปคนนี้วงเล็บปิดกูต้องให้มึงมึงมีเอ่ยมากูต้องติดให้มึง
ครับ
มึงมีอะไรมากูต้องติดให้มึงอย่างที่กูเคยติดให้มึงข้างในผมก็เลยใช้ชีวิตตรงนี้ปรับเปลี่ยนตัวเองมาก็มาทำงานอยู่17
อืม
ปีก็มา เรียนรู้ใหม่อะไรใหม่รักพังรักจำอะไรของเขามามั่งสอนเด็กมันสอนมั่งเฒ่าแก่สอนมั่งตอนนี้ก็เลยมาเปิดธุรกิจเองลองดูว่าจะทำได้ไหมเราไม่ต้องเอาใหญ่โตแค่ลองดูก่อนก็ตอนนี้ก็คือว่าลองดูอยู่ก็โอเคไปพอไปได้
ครับ นะต้องบอกว่าแล้วก็ประสบความสำเร็จในความอดทนนะอดทนแล้วก็ชนะใจตัวเองมาจนทำให้มีวันนี้ต้องบอกว่าได้ซื้อบ้าน
อดทนต้องอดทน ใช่ ใช่ ใช่มีบ้านมีรถผมก็สบายใจแล้วในชีวิต
แต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ยที่ผมเห็นตี๋หนุ่มนี่ก็คือว่าดูแลป๋ากับ
แม่ครับผมครับผม
แม่ ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ป๋าก็มาป่วย
ติดเตียงอยู่
เป็นติดเตียงลูกคนที่เลวที่สุดคนเนี้ยก็เป็นคนที่คอย
ล้างขี้
เลี้ยงล้างขี้เปลี่ยน
เช็ดตูดเป็นเพื่อน
แพมเพิร์สให้อยู่ตลอด
ใช่คือมันย้อนสอนกันเลยนะโค้ชคือมันย้อนสอนกันว่าเขาทำให้เราตอนเด็กเราคิดแบบนี้ขี้อ่ะบางคนก็รังเกียจนะแม้แต่ขี้ลูกตัวเองบางคนยังไม่กล้าจับเลยใช่ไหมแต่เรานี่เห็นทางพ่อเราล้วงเลยปื้นเลยกูข้างในกูไม่กลัวแล้วขี้กูยังดำมาแล้วเลยเหี้ย
อืม อืม ครับครับ อืมอืม
กูไม่เคยรังเกียจอยู่แล้วของพ่อกูไปกลัวอะไรอ่ะก็ล้วงล้างอาบทำความสะอาดให้เขาเปลี่ยนเพื่อให้เขานอน
ใช่ อืม
มันเป็นจุดหันเหของชีวิตนะอันนี้แหละคือสิ่งที่เราทดแทนบุญคุณเขาได้ก่อนที่เขาจะไม่อยู่กับเรา
ครับ อ่า
ตรงนี้แหละต้องรีบทำก่อน เราต้องทำให้ดีที่สุดตอนนี้ตั้งแต่ผมคิดมาผมติดมา10
อืม
กว่าปี ผมไม่เคยคิดเลยว่าเพื่อนอ่ะโอเค มีมาเยี่ยมผมนะ น้อยไม่เหมือนกับครอบครัว ผมเลยคิดได้ว่าครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ใครก็แล้วแต่จะคิดไงผมไม่รู้ แต่ผมจะเตือนไว้เลยทุกคนเลยว่ามึงเดือดร้อนเมื่อไหร่ มึงเจ็บตัวเมื่อไหร่ คนที่จะเสนอหน้าหามึงคนแรกเลยคือคนในครอบครัวมึง
มันคือเรื่องจริงนะ10 กว่าปีที่ตี๋หนุ่มบอกที่ติดมาสิ่งที่สูญเสียไปนี่คือมีอะไรบ้างของตี๋หนุ่ม
ใช่ พี่สาวที่รักผม
คนที่อะไรฮะ
คนที่5ต่อยกับผมเสียตอนแล้วเขาไม่บอกผมด้วย รอบแรกคือทางบ้านไม่บอกผมเลยเขาโดนรถชน
ครับ
แล้วเขาสนิทกับผมแบบว่า ผมโดนแม่จับได้ว่าเล่นของแม่ผมเอาเชือกมัดตรงนี้เลย
อ่า
จับขึงอยู่ในห้องน้ำเขาเอามีดมาตัดออกเพื่อย้ายผมออกไปข้างนอก
ครับ อืม อืมช่วยเหลือน้อง
ช่วยเหลือแล้วเขามาโดนรถชนแล้วนี่ผมไม่รู้ผมก็เลยเตลิด
แต่ตอนนั้นเราอยู่ข้างในด้วย
เลยปล่อยมาปุ๊บเขาไม่มีใครบอกเขาบอกกลับบ้านก่อนพอขึ้นไปถึงบ้านปุ๊บเห็นลูกวิ่งออกนอกบ้านเลยร้องไห้เลย
โอ้โห
คือมันรับไม่ได้ไงพี่สาวคนนี้ที่เรารักมากอะ
ครับ แล้วที่คนที่เรารักมากถูกไหม
ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าเขาจะสร้างตัวให้ผมคือที่บ้านผมไม่มีใครเอาแล้วตอนนั้นแต่กูเอามึงกูจะทำงานหาเงินเลี้ยงเงินมึงเองโคลาหมดแล้วพี่น้องลาหมดแล้ว
ทุกคนละอาตี๋หนุ่มหมดแล้วแต่คนที่คนพี่สาวที่เสียไปนี่คือเขาไม่สนใจเขาก็ยังเอาตี๋หนุ่มอยู่
ใช่ ใช่ ใช่แล้วเขามาเสียเนี่ย
อืม เนี่ยนะ
ก็เลยคือแบบเป็นเหตุที่ผมจำแม่นเลย
แล้วผมว่าคิดว่าทางบ้านเขาก็มีเหตุผลที่ไม่บอกตี๋หนุ่มเพราะว่าคนคนนี้คือตี๋หนุ่มรักมากเขาก็กลัวว่าตี๋หนุ่มจะทำอะไร
เขากลัว ใช่ ไปอีกคนหนึ่ง
คือทำอะไรแบบว่า
เขาบอกเลยว่าถ้าบอกมึงเดี๋ยวมึงไปอีกคนหนึ่ง
<coughs> อาจจะขาดสติแล้วทำอะไรเราทำร้ายตัวเองไป
แล้วบอกที่บ้านผมนะมาเยี่ยมผมแต่ละทีนะหรือว่าหายไปอาทิตย์หนึ่งนะจะต้องมีเหตุการณ์ตลอดอาทิตย์นี้ไม่มาเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งกูงดเยี่ยมอีกแล้วกูเกมอีกแล้วเขาก็เลยไม่บอกไงสู้ไม่บอกดีกว่าให้มารู้อีกทีตอนออกนี่แหละมันก็เลยเป็น ติดใจเลยคิดว่ารอบสองกูออกมากูไม่เอาแล้วกูพอแล้วดีกว่ากูลองทำมาหากินดูดีกว่าลองหาเงินสุจริตดูดีกว่าถึงมันจะเหนื่อยแต่มันก็ไปไหนกูไม่กลัวเจอด่าก็ดิก็ตรวจกูดิกูไม่กลัวมันทำให้เราแบบสบายใจอ่ะคือยุคนี้แข่งกันทำมาหากินดีกว่าจิ๊กโก๋นักเลงอ่ะมันไม่มีใครกลัวใครเอาจริงเลยนะทุกคนกลัวคนดีลองคุณดีใส่เขาดิมันจะเอาขี้ปลาหน้ามึงไหมมึงไปดีใส่เขาเงี้ยไอ้โค้กดีกับกูเงี้ยกูเอาขี้ใส่ปากไหมแต่เกิดมึงกลัวตีเขาดิแป๊บเดียวไอ้โค้กไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละกูเจอหน้ามึงต่อยกูอีกใช่ไหม
อ่ะ อืม ใช่ใช่
ไม่ต้องกลัวที่เกี่ยวนักเลงอ่ะ
ครับ
ไปกลัวอย่างเดียวคนดี
แล้วเคยเจอผีในเรือนจำไหม
ผี
ขังซอยขังอะไรมีไหม
ไม่เคยเจอนะเคยเจอเรื่องเล่า
ใครเล่าให้ฟัง
ก็นักโทษเนี่ยเล่าผีเจียว ไม่ใช่แต่เรื่องกระเทยที่เจียว
อ๋อนี่เรื่องจริงนะไม่อำกันนะเล่าให้ฟังหน่อยผีกระเจียวคือกระเทยชื่อเจียว
เรื่องจริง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 สมัย กระเทย มันโดนเตะตายที่ดันซีโดนเตะแล้ว
พิเศษทนเหรอ
โดนเตะตายแล้วมันอยู่กองแหมั้งป๋าแหวงเขาเวรขึ้นคือว่า4 โมงเย็นขึ้นขังหมดแล้วเขาขึ้นไปตรวจเขาขึ้นไปถึงปุ๊บกองงานช่างแหเห็นอีเจียวนั่งถักแหอยู่คนเดียวป๋าแหวงร้องเป็นเจ๊กบ้าเลยครับ
อืม
แหกปากโวยวายลงมาเลยเขาบอกตั้งแต่นั้นมาป๋าแหวงก็เลยกลัวแมวเพราะเวลาขึ้นไปข้างบนอ่ะพอเราโทษสับจับเลมันเห็นนะป๋าแหวงมาปุ๊บมันร้องเสียงแมวเปี้ยวแมวป๋าแหวงแม่งกลัวแล้วก็เคยเจอผีเจียว
อืม ก็ลงเลยไม่เดินเลย
ลงเลยไม่เดินเลย
ก็คือว่าหลอนตลอดเลย
หรอนะที่เคยเจอที่ดันซีที่เคยเห็นนะเคยฟังเขาเล่านะมันเฮี้ยนเพราะมันโดนเตะตายถ้าเกิดเขาบอกนะผมก็ไม่รู้นะว่าจริงไม่จริงนะว่าเรื่องคนที่ตายข้างในอ่ะแล้วไม่ปล่อยชื่อเรียกไม่เรียกชื่อประกาศปล่อยอ่ะก็วิญญาณก็จะวนเวียนอยู่ในนั้นอันนี้ผมไม่รู้นะว่าจริงไม่จริง
ครับ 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 ไม่ประกาศ อืม
แต่ก็ที่ได้ข่าวมาก็คือแบบนั้น
แล้วก็อย่างที่ตี๋นุ่มบอกนะครับก็ตอนนี้ก็เลิกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างประกอบอาชีพสุจริตตอนนี้ทำอะไรบ้างครับตี๋หนุ่ม
ครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ซ่อมมอเตอร์ไซค์พวกรับโอนย้ายต่อภาษี
อ๋อทำด้วย
ทำด้วยใครเอารถมาเงี้ยไปโอนให้เขาอะไรให้เขาไม่มีเวลาไปอะไรเงี้ยผมรับหมดมอเตอร์ไซค์พังอะไรพังมาติดต่อมาได้แต่ถ้าเกิดแต่งผมไม่เอานะรถแต่งมันต้องไล่เรื่อยๆแล้วผมคนเดียวมันไม่พอเวลาไม่พอผมก็เลยเอาแบบว่าทำเดิมดีกว่าจบ
ใครไม่มีเวลาไป ครับ รถเดิมๆซ่อมนู่นนั่นนี่ชำรุดนี่เปลี่ยนนั่นอะไรอย่างงี้ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยงเปลี่ยนยาง
ทำเดิม ใช่อันนี้เปลี่ยนอันนี้พังอันนี้ผมทำได้ ใช่ ใช่
มีภรรยาเปิดร้านอาหาร
ร้านขายอาหารตามสั่งข้าวหมูทอด
แล้วซึ่งก็บอกว่าราคาทั่วไปเดี๋ยวนี้สตาร์ทอย่างต่ำก็มี50แต่ที่ร้านขายเท่าไหร่ฮะ
30 บาทก็
ทำไมขายราคาแค่นี้ต้องบอกว่าให้เยอะด้วยนะให้เหมือนร้านทั่วไปเลย
ให้เยอะให้เยอะให้เยอะ ใช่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 
ทำไมคิดที่ราคาแค่30 บาท
ลองคิดดูดิเงินตอนนี้มันหายากไหมผมว่ากว่าจะได้แต่ละบาทมันหายากนะคนที่มาซื้อเนี่ย Grab LINE MAN แม่งร้อนนะแม่งตากแดดมันมาสั่งเนี่ยเราคิดเขา40เขากว่าจะวิ่งได้ตัวหนึ่ง3 บาทตัวหนึ่ง5 บาทลดไปเถอะ10 บาทเราได้กำไรอยู่แล้วแต่เราได้ไม่เยอะมึงให้เขาไปเถอะไม่มีปัญหาหรอก30 35 40เต็มที่ถ้าพิเศษเอาโปะหน่อยก็คือ50แค่นั้นเอง
ครับ อย่างน้อยการราคาที่เราถูกกว่าร้านอื่น5 บาท10 บาทเนี่ยมันก็คือให้เขาเก็บไว้
ใช่
ทำอย่างอื่นได้
ในความคิดของผมนะ
ครับผม
อย่างคนมาซ่อมรถเนี่ยวันนั้นมาเจอคนหนึ่งห้อยหลวงพ่อกลวยมาสิทธิ์เดียวกันจาก180 บาทเป็นเห็นกี่แก๊ปอ่ะพี่ผมเอา106พอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพี่สิทธิ์หลวงพ่อกลวยเหรอใช่ครับสิทธิ์เดียวกันเลยเอาไปอีก20ลดให้อีก20เป็นไงใจถึงไหมจาก 108หรือ104กำไร40
อืม อืม อื มอืม
บาท50 บาทก็พอแล้วถือว่าได้กำไรเหมือนกัน
อ่า แล้วเห็นมีกองกฐินได้ทำบุญกองพระป่ากฐิน
กฐินป้าป่า
ตั้งไว้คืออันนั้นคือตั้งใจทำไว้จะไปทำบุญ
ใช่ ทำบุญครับทำบุญ
แต่คือในการที่ใครมาช่วยทำบุญนี่คือมาจากการที่
เติมลม
เติมลม
ตั้งโซ่ผมไม่เก็บตังค์อันไหนที่แบบว่าไม่ได้เสียอะไร
อืม อืม
พี่รถสตาร์ทไม่ติดมาแต่เป็นแค่สนิมเข้าไปเกาะตรงปุ่มสตาร์ทเราขัด
อ่า เช็ดรัดปัดเงา
ไม่เป็นไร
เช็ดขัดปัดเงา
ไม่เป็นไรพี่นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร
อืม
บางคนก็เสียบเข้ากฐินไปเลยปัง
อืม
ไม่เอาตังค์ปังเสียบเข้าไปแล้วแต่พี่ผมแต่ผมไม่เอาใช่ป่ะพี่มีอะไรพี่เข้ามาเลยถือเป็นการ
เออ อ่า
take care ลูกค้าเราให้เขาใช่ป่ะต่อไปเขาเข้ามาอีก
บริการหลังการขายอืม
โค้มาเติมลมเฮ้ยที่อื่นนั่น5 บาทเว้ยเฮ้ยแม่งเติมให้กูฟรีเว้ยเฮ้ยคราวหลังกูไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องร้านมันดีกว่ามันก็เป็นผลต่อยอดไปเรื่อยๆไงปากต่อปากตอนนี้ก็เริ่มมีลูกค้ามา
มันก็เป็นการตลาดไปอีก
ใช่แล้วยิ่ง
ได้บุญด้วย
ใช่แล้วยิ่งเราลดราคาให้ลูกค้านะลูกค้าจะประทับใจแค่10 บาท20 บาทเนี่ยลูกค้ามีความประทับใจนะผมเห็นออกเลยนะ
บอกว่าเดี๋ยวต้องมีลูกค้าเยอะแน่แล้วที่ลูกค้าจะไปร้านตี๋หนุ่มก็จะบอกกันเลยว่าเดี๋ยวแขวนหลวงพ่อกลวยไว้แน่เพราะว่าจะได้ลดพิเศษอีก20 ศิษย์สำนักเดียวกันนะ เดี๋ยวค่อยดูอ่ะเดี๋ยวค่อยดูเราไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูนะพอไปถ้าใครดูช่องเราปุ๊บเนี่ย
ติดสำนักเดียวกันครับ
EP ตี๋หนุ่มปุ๊บเดี๋ยวก่อนพี่ผมมีหลวงพ่อกลวยครับ เอาเหรอเอ้าศิษย์เดียวกัน
ต่อไป20เลยครับผมลดให้
เดี๋ยวถ้ามีมาทั้งวันเนี่ย100 คันเนี่ยมาทั้งวันมาทั้งวันก็รถ100 คันเลย
ลดครับถืออาจารย์ผมมีสัจธรรมในตัวเองเพราะผมคิดว่าตอนนี้ผมออกมาเป็นทำเป็นตัวเองแล้ว
โอเค ครับ
ผมไม่ต้องบอกว่าเนี่ยเขาขอลดได้ไหมกูลดเองได้เลยเพราะเราคิดอยู่แล้วว่ามันเป็นงานของเราเราทำแบบนี้เชื่อเหลือเกินว่ายังไงก็แล้วแต่ลูกค้าก็ต้องกลับมา
พี่ชายผมวันนี้หรือว่าตี๋หนุ่มเนี่ยนะครับต้องบอกว่าผมไม่น่าเชื่อที่เขาจะมีความคิดต้องบอกปัจจุบันที่แบบว่าที่ดีขึ้นแล้วก็คือมันคนละคนอ่ะ
ผมก็ไม่คิดตัวผมเองว่าจะเป็นถึงขนาดนี้ได้
มันร่างดำกับร่างขาวเพราะคนนี้แม่งแบบเหมือนเกิดใหม่อ่ะ
เพราะทุกคนผมก็ไม่
เหมือนไม่ใช่ตี๋หนุ่ม ผมงงมากทั้งความคิดทั้งอะไรเอ่ย
ผมงงด้วยนะ ทั้งไอ้เอ็กซ์ทั้งโค้กทั้งทุกคนเลยที่มันบอกว่า
ครับ
ไม่เชื่อว่าตี๋หนุ่มไปทำงานทำไมวะทำไมกูทำงานไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่แล้วก็ไม่คิดไงว่าตี๋หนุ่มจะอดทนในการที่แบบว่าใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปได้แบบนี้อย่างน้อยก็ต้องมีสายเทา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะไรเงี้ย
เราออกมารอบนี้เรามีครอบครัวเป็นหลัก
ลูกกี่คนละ
ลูกสามครับ
เมียกี่คนละ
เมียคนเดียวคนเดียวครับ
ลูกสามต้องบอกว่าโอ้โหหน้าตาหล่อมาก
ลูกสามคน
ไม่เหมือนตี๋หนุ่มเลยสักคนหล่อแบบหล่อผิดเพี้ยนตี๋หนุ่มมาก
ก็จะตรวจ DNA อยู่แล้วครับจะตรวจ DNA
แปลกใจมากนะ คือแบบลูกครึ่งมันจะออกลูกครึ่งหมดเลยนะ
มัน
ไม่จีนด้วยนะจะไปฝรั่งด้วยนะ
ฝรั่ง
งงมากเลยแล้วโตขึ้นหล่อทุกคน
กูก็ไม่รู้
มาสุดท้ายแล้วก็อยากให้ตี๋หนุ่มฝากข้อคิดว่าเนี่ยคนที่เคยเลวแบบเลวสุดๆนะตอนนี้มาทำงานกินอยู่พอเพียงขอให้มีครอบครัวมีความสุขพอแล้วฝากข้อคิดน้องๆหน่อยพี่
ใช่ กว่าที่เราจะย้ายมายืนอยู่จุดนี้นะมันเหนื่อยมันหนักทุกคนอ่ะมันต้องเจอผ่านจุดนี้มาก่อนแต่พี่อยากจะบอกไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใจเราแข็งนะแล้วมั่นคงแน่นอนที่สุดนะคำว่าเพื่อนกับคำว่าพวกแยกแยะให้ดีเพื่อนมันมีหลายประเภทพวกอะมันเยอะแต่เพื่อนอ่ะเราต้องคัดไว้พี่น้องพ่อแม่สำคัญที่สุดครับสำหรับผมพ่อแม่พี่น้องต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
นี่นะต้องบอกว่านักเลงจริงๆนะคำคมทิ้งไว้แบบนักเลงเลยที่พูดมาทั้งหมดแล้วยังไม่ฝากเลยร้านอยู่ตรงไหนตำแหน่งอะไรและใครจะมาซ่อมใครจะมาบริการจะทักหายังไงอะไรไงฝากหน่อยช่องทางการติดต่อ
อืม อืม อ่า <coughs> ร้านผมอยู่เอาง่ายเลยโรงพยาบาลสัตว์บางกรวยเข้าซอยมาเจอร้านผมเลยติดกับร้านแอร์ร้านซ่อมแอร์
ถ้าเขามาไม่ถูกทางติดต่อจะโทรหาบอกทางหน่อย
0873355229ตี๋หนุ่มครับเบอร์ผม
แล้วจะทักแชท inbox ข้อความทางไหน
ตี๋หนุ่มหลังตลาดครับทักมาได้เลยเฟซผมตี๋หนุ่มหลังตลาด
เราขึ้นไว้เลยนะทางนี้เลยนะโอเค
ครับผม
แล้วก็สครับที่ใช้ไปที่ให้ไป
อ้าวโหนี่ไงนี่ไงนี่ไงดูหน้าดิ
ต้องบอกว่าตี๋หนุ่มเหมาะมาก
เฮ้ยเหมาะว่ะเหมาะ
ที่ผมแนะนำเนี่ยหนึ่งเลยมันตรงจุดเลยอยากให้ตี๋หนุ่มรี
ใช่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 เนี่ยดูนิ้วดิ
วิวผมเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งตี๋หนุ่มทั้งซ่อมรถ
ใช่ใช่มันดำ
เจอคราบน้ำมันเครื่องนู่นนี่นี่นั่นทุกวันพวกนี้คราบมันเกาะอยู่แล้วต่อให้อาบน้ำสบู่ธรรมดาไม่น่าจะแนะนำว่าสครับผมเนี่ยนะเป็นสครับสมุนไพรออร์แกนิกล้วนๆเลยแล้วก็ชัดเจนเลยในเรื่องผิวเนี่ยคือผลัดเซลล์ที่เสียไปดำจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวนี้จะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น
ใช่ เออ ใช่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  อืม
แล้วก็
อืมจริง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 
กลับมาขาวกระจ่างใส
พอเวลาเราล้างไปนะเรามีความรู้สึกว่าเราลูบหน้าล้างทีอ่ะมันลื่นเออมันเนียน
สิวส้มสิวเซียนมันจะไปอะไรเงี้ยใช่ไหม
เออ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 
นะก็มันทำมาจากสมุนไพร7อย่างนะมีที่แน่ๆเลยมีมะขามแล้วก็กาแฟแล้วก็นมสด
อ่า โห
ขมิ้นไพรอะไรเงี้ยฮะเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยไม่มีสารเจือปนใดๆทั้งสิ้น
ใช้ดีใช้ดีใช้ดีผมใช้แล้วโอเคเนี่ยดูหน้าเลยดูหน้าเลยดูหน้าเลยเกลี้ยงเลยเนี่ยดูมือเลยดูนิ้วดิช่างนะเนี่ยดูนิ้วดิ
นี่ใช้ไปแล้วบอกหน่อย เป็นไง บอกหน่อย เราจริงๆแล้วอยากให้ใช้ต่อเนื่องนะอาทิตย์หนึ่งก็ขัดสัก3ครั้งนะทิ้งไว้สัก15
อ่า
นาทีล้างออก
อ่า
นะรับประกันเลยว่าเห็นผลอย่างที่ผมขัดให้ตี๋หนุ่มไป
อ่า ใช่ใช่
คือแตกต่างเลย
ใช่ของนี้มันพูดไปบางทีมันอาจจะไม่เชื่อลองเอาไปใช้กันดูเท่าไหร่นะ
ก้อนละ149 บาทจากปกตินะตอนนี้จัดโปรเหลือ149
149 บาท อ่า
บาทแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษเลย2แถม1ในราคาเพียง298 บาทสั่งได้ที่ช่องทางเพจกาลครั้งหนึ่ง
เอ
by โค้กซีโร่ทักแชทได้เลยนะครับมีแอดมินตอบอยู่แล้วก็
อ มันผมบอกเลยว่ามันต้องลองใช้
ใช่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะสนใจทักแชททางเพจกาลครั้งหนึ่งก็ได้นะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะก็จากแพลตฟอร์มสีดำนะครับ TikTok ในตะกร้ามีโปรโมชั่นให้เลือกหลายโปรโมชั่นเลยนะครับลองดูนะยังไม่จบแค่นี้นะยังมีแก้วอีกนะตอนนี้ก็ทำแก้วมาด้วย
อืม อืม เอ้ยเออโอ้โห
แก้วต้องบอกว่าเหมาะกับคอยันเช้า
ยันเช้ายันหว่างยันหว่างอะไรเงี้ย
ใช่ เก็บความเย็นดีมาก
เออ
นะครับก็มีอยู่ในตะกร้าเหมือนกัน
นี่ตะกร้าเหมือนกันเหรอโอ้โห
ใช่ไปดูในตะกร้าเหมือนกันนะ มันไม่จบแค่นี้ตี๋หนุ่มเนี่ยพิเศษทนผมกล้าพูดเลยว่าลายสักตี๋หนุ่มนี่ไม่เป็นสองรองใครรีวิวรอยสักของตี๋หนุ่มดีกว่า
เฮ้ย
ซึ่งตี๋หนุ่มเนี่ยเขาเป็นคนที่คือต้องคะยั้นคะยอสัก คือกูจะไม่สักแต่มึงก็จะให้กูสักและสุดท้ายแล้วก็ต้องสักแล้วออกแขนออกขาไปเลยทีนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวให้เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง มาดูเลยไล่เลยรอยสักแรกก่อนรอยสักของความทรงจำ
นี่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 
รอยสักแรกเลย
นี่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 
ไม้เลื้อย
รอบแรกอะ
รอบแรก
รอบแรกอะ
ปี39
อ่าประมาณนั้น
ลามมาจากไหนต่อพอข้างนี้ซิ่งนี้ไม้เลื้อย
แล้วมาข้างหลังข้างหลัง
ตามยุคเลยนะนี่อันนี้ก็คือยุครอบแรก
ข้างหลังข้างหลัง รอบแรก
ใช่ไหมอันนี้เป็นรูปมังกร
ครับผมก่อนหน้าตรง
หน้าตรง
หน้าปีศาจ
หน้าปีศาจนะแล้วฝั่งนี้คือ
นกแล้วก็มานี่ข้างหน้าครับ
แผงหน้า
เสี่ยวเหลียงนึ่ง
เบี้ยกล้วย
อันแน่มังกรหยกมังกรหยก
<laughs> แล้วมีกอไผ่
ใช่ครับผม
นะอันนี้โอ้โหสมัยนู้นที่ได้อันนี้ก็เฟี้ยวนะสมัยแบบว่ามันมีหมึกจีนด้วยไหมหมึกฝนใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่มีฝนด้วย
อ่ะทีนี้แขนก่อนแขนกราฟิกที่ไหนเนี่ย
กราฟิกนี่ก็ รอบนั้นแหละ รอบที่ว่าความผิดไอ้กิ๊กแทงให้ไอ้กิ๊กแทงแขนแต่แม่งเหยียบคอ
ครับ
ไอ้สัตว์ <laughs> คือตอน
แทงขอไอ้แทงแขนมันไม่ตึง
ใช่ มันไม่ตึง
เหยียบคอให้มันตึง
เหยียบคอแม่งตึง
ใช่เหรอ
มันเกี่ยวเหี้ยอะไรมันจะเอาตีนเนี่ยเหยียบ
มีอะไรในใจเปล่าอาจารย์
ไม่รู้แม่งเหยียบคอกูอย่างเงี้ยแล้วแม่งแทงเหยียบคอกูหันอยู่อย่างเงี้ย
ขาบ้างอันนี้มังกรที่ไหนเนี่ย
นี่มังกรบางบอนนะ
บางบอนเหรอ
ไอ้ตุ้ย
ปีรอบแรก
39หัดแทง
39 นี่นะอ่ะ
หัดแทง
แล้วก็มาร่องนี้
หน้าปีศาจนี่หน้าปีศาจเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันหัดแทง
เหมือนกันไหมปีเดียวกันไหม รูปอะไรอันนี้
ยักษ์ผู้หญิง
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 แล้วนี่ก็เป็น
อาปาเช่อาปาเช่แต่เราเอาแบบไม่เหมือนแบบใครไง
อาปาเช่ นี่นะแข้งมีเสือ
เสือกระโจนกระโจนกระโจนตะครุบเหยื่อตะครุบเหยื่อแต่ตกหินนะเลยขา
อันนี้เสือหมอบลูกสุนเปล่าหลบลูกไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนั้นโดนในพีนึงลวดหนามเกี่ยวนี่หางขาดไป
นี่ชัดเจนหั
อืม
วนี่แสดงว่าเพิ่งมาสักข้างนอกเหรอ
ข้างนอกข้างนอก
อาจารย์อะไรฮะ
อาจารย์แจ้
เพราะอะไรอยากได้หนุมานเข้ามา
คือผมไม่มีที่จะสักแล้วผมชอบ
มีความหมายไหม ชอบหนุมาน
อยู่แล้วหนุมานใช่ผมชอบหนุมานอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าผมไม่มีที่แล้วผมก็เลยต้องเอาตรงนี้เพราะของสูง
ครับ นี่ชื่อแล้วมีสักชื่อด้วย
เนี่ย
มีใครอยู่บ้างไหมฮะ
มี
ช้างมอนอไปแล้วอ๋อยบางแค
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วน้องตลิ่งชัน
อยู่
อ๋อตกใจ
แล้วไอ้กิ๊กคนหนึ่ง
ก็ยังอยู่โอ้โห
ยังอยู่แค่นี้ชื่อ
เอาเสื้อให้ตี๋หนุ่มใส่ก่อนหนาว โอเคครับจบคลิปเรียบร้อยนะก็นาทีนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะต้องบอกว่าสวยงามมากเลยนะนั่นก็คือลึกคาเฟ่นะเป็นคาเฟ่ที่
โอ้โหสวยงามเลยบอกให้เลย ใช่ โอ้บรรยากาศดีโคตรเฟี้ยวเลย
อยู่ในท่ามกลางเมืองกรุงเมนูน้ำทุกอย่างเลยอร่อยมากนะครับ
โกโก้
อร่อยมากและที่สำคัญ signature เลยโกโก้ที่เรากินกันนะคือกินกันหมดเลยนะ
โกโก้ โกโก้โกโก้
แล้วก็นอกนั้นก็มีอาหารอร่อยนะบรรยากาศดีมากนะครับก็แวะมาครับที่บางกรวยไซน้อยซอย26เปิดบริการทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์
เด็ด แล้วจะบอกนะว่าตี๋หนุ่มเป็นคนบอกมานะมีส่วนลดอีกด้วยนะ
มีครับมีส่วนใช่
โอ้โหส่วนลดอีกนะอย่าไปเล่นนะ
ไม่ส่วนลดก็จะเก็บของเก่าที่ตี๋หนุ่มติดไว้
ใช่ใช่ <laughs> อยู่ไปก่อนแล้วไอ้สัตว์
นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครอยู่ละแวกนี้นะแถวบางกรวยไซน้อยอะไรก็โทร Delivery ได้ม
ใช่ครับ
ี LINE MAN GrabFood อะไรเงี้ยนะก็วิ่งอยู่ตลอดเลยนะขายดีมาก
ใช่ ขายดีขายดีขายดี
ลองชิมดูนะลองชิมดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ
ไม่มีอะไรมากมีอะไรมากอาจจะมีแต่นึกไม่ออกนะ
คือเรื่องตี๋หนุ่มอะเยอะ
เยอะมากเยอะมาก
แต่คือเขาก็ลืมใครชอบคลิปนี้ใครชอบ EP ตี๋หนุ่มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยและที่สำคัญนะเดี๋ยวนี้มันมี Super Thanks แล้วนะ
คือเลย
อ้าวการที่แบบว่าอยากจะส่งเสริมให้ช่องโค้กซีโร่อยากจะช่วยแบ่งปันน้ำใจในการที่
เหรอ
เป็นค่าใช้จ่ายค่าเดินทาง
เหรอ
นู่นค่านี่สามารถ
อ๋อ Super Thanks เหรออ๋อ
support กันได้นะกดไปที่ Super Thanks ใช่
Super Thanks
ใช่มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจในการช่วยส่งเสริมช่องรายการเรานะครับอย่าลืมนะกดมาเยอะนะ
อ๋อ
Super Thanks
จ้า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมกับตี๋หนุ่มก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวจะติดต่อไป มันต้องมีสนุกเฮฮากันอีกพวกเรามีอีกเยอะ
โอเคเยอะ
เรื่องราวมันเยอะ
ใช่
ใช่ป่ะเราต้อง รวมกันแล้วแบบ สนุก
ครับ
กินเล่นกันแล้วก็ถ่ายกันไปอย่างนี้ให้มันถึงชีวิตจริงที่เราอยู่ข้างใน
เอาโจวัดลูกมาหน่อยไหม
ต้องมาไอ้เหี้ยนี่ต้องมาต้องเจอกับผม
ไม่มานี่หัวลั่นเลยนะ
ต้องลั่นต้องลั่นมันต้องลั่น
วันนั้นน้องถามว่าตบจริงกันเปล่า
ไม่จริง จริง
จริงอะหัวทิ่มมาเลย
ตบจริงตบจริง หัวทิ่มจริงตบจริงตบจริงมันตบอย่างนี้ก็ยังอยู่แล้ว
โอเคนะครับถ้าใครอยากให้พี่โจ๊กวัดลวกนะมาสนุกกับตี๋หนุ่มนะต้องบอกว่าเดือดแน่นอนมันแน่นอนคู่นี้นะครับ
กากอ่ะบอกให้เลย
เป็นเพื่อนรักที่แบบว่ารุ่นสุดท้ายแล้วนะครับไม่เหลือใครแล้วนะ
ใช่ ไม่เหลือใครแล้ว
ใช่
ฉันอย่าพูดอย่างนี้ได้ไหมยังเหลืออยู่กู
<laughs> ที่เหลืออยู่
ที่เหลืออยู่นะ
<laughs> สองคนสุดท้ายที่เหลืออยู่
วันนี้ขอลาไปก่อน
โอเคครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวครับผม
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ